วัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หลังอาบน้ำนะคะแม่แม่ เด็กอ้วนเป็นจังใด คือมันท่ากบดีคักเถ หนูชอบใช่ไหมลูกดูค่ะแม่แม่เอ๋ <laughs> จุ๊บจุ๊บกันด้วย โอ้ยไม่ห่างกันเลยดิ ดูค่ะแม่แม่ น้องอยู่ไหนพี่อยู่นั้นนะคะแม่แม่ค่ะ น่ารักเชียวสองสาว ดูค่ะ เป็นยังไงคะแม่หนูอยากไปเที่ยวค่ะแม่ ใช่ไหมหมูลุง แม่เมื่อไหร่จะพาหนูไปเที่ยวสักทีเนี่ย วิ่งเล่นหน้าบ้านก็ได้ใช่ไหมคะ นี่ พี่พอใจชวนไหมเนี่ย ชวนน้องไปเที่ยวเล่นหน้าบ้านไหมลูก ป่ะพี่พาไปเล่น เราแอบหนีเที่ยวกันไหม พี่พอใจว่า พี่จะไปแล้วนะพ่อปล่อยพี่แล้ว พี่จะไปแล้วนะหมูลุงไปไหมดูค่ะท่ากบน่ารักมากเลยค่ะแม่โอ้ยเนาะ ไปไหมเอ่ยไปไหม ไปไหม ดูน้องลุงค่ะแม่ โอ้ยน่ารักแท้น้องลุง ฮะดูท่าหนูสิลูกโอ้ยเนาะ เป็นตาซังคักแท้ ตูดโด่งเลยนะน้องลุง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูค่ะแม่ พี่พอใจก็ไปไม่ไกลนะแม่เนาะ น้องอยู่ไหนพี่ไปนั่นถึงพ่อจะปล่อยก็หนูไม่ไปหนูรอน้องไปด้วย หนูต้องพาน้องไปให้ได้พี่พอใจบอก อ้าวอ้าวปีนน้องแล้ว ขึ้นคล่อมน้องแล้ว อ้วนเป็นไรอ่ะน้องลุงเป็นไรดูค่ะพี่พยายามแม่โอ้ยเป็นไรเนาะน้องฉันนี่ ขึ้นเลยขึ้นคอมน้องโอ้ยเนาะดูค่ะคุณแม่ ตัวเองไม่ใช่ตัวเบาๆเด้อพี่พอใจดูขึ้นน้อง ตัวเองก็ตัวหนักเหมือนกันนะคะ โอ้ยรักกันมากแท้พี่น้องคู่นี้ รักกันจริงๆนะคะแม่ ป้าหมูลุงไปเที่ยวดีกว่าพี่พอใจบอกป้าไปเที่ยวดีกว่าแล้วไปเที่ยวแล้ว ไหนหมูลุง ป้าไปเที่ยวดีกว่า เที่ยวดีกว่า วนแล้ววนแล้วจะชวนน้องไปเที่ยวนะคะแม่ ไปไหม ไปไหมพี่จะพาไปเที่ยวไปไหม ไปไหมเอ่ย ไปไหมเอ่ย ไปไหมเอ่ยพี่จะชวนไปเที่ยวไปไหมคะ ไปเที่ยวไหมคะ ไปไหมคะหมู วนแล้วค่ะแม่ ถ้าไปไหนต้องให้น้องไปกับหนู ให้หนูไปคนเดียวหนูไม่ไปนะ แม่คะพี่พอใจลูกหนูไม่ไปหนูอยากให้น้องไปด้วย คุยกันแล้วสองสาวคุยกระซิบกันแล้วนะคะแม่ ดูค่ะหอมน้อง โอ้ยเนาะสองสาวนี่ โอ้ยโอ้ย นอนอีกแล้วน้องรุ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ กว่าจะนอนได้นะคะแม่ดูค่ะ พี่เขาขึ้นคอมดีดีนะคะแม่ชอบค่ะ ชอบเล่นด้วยกันนะคะแม่ค่ะเนาะ เป็นยังไงจะไปไหนคะ อีกแล้ว ขึ้นคอมน้องอีกแล้วพี่พอใจลูก หนูลุกไม่ได้ค่ะพี่พอใจ หนูลุกไม่ได้ค่ะ หนูลุกไม่ได้ค่ะพี่พอใจลุกโอ้ยเนาะแม่ตัวก็ไม่ใช่ไปเบานะคะแม่แต่ชอบนั่งบนน้องนะคะดูค่ะน้องก็ชอบนะคุณแม่ค่ะชอบโอ้ยดูขาเหยียบน้องเนาะ เล่นกันเบาๆเด้อลูกเด้อระวังกันด้วยนะคะ ระวังกันด้วยเด้อลูกเด้อดูโอ้ยเหยียบหางน้องลูก พี่พอใจเริ่มแล้วนะคะแม่ คือน้องไม่มา หนูเล่นคนเดียวดีกว่าเนาะพี่พอใจบอก ไปเลยเด้อพ่อไปเลยเด้อ นั่นนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนนั่นน่ะ พอใจ เป็นยังไงลูกกรีดกราดเลยเป็นยังไงคะ กรีดกราดเลยลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วพ่อไปแล้วไปแล้วพ่อ พ่อไปแล้วไปแล้ว ดูค่ะแม่ เล่นสนุกเลยพี่พอใจบอก ไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นนานแล้ว แม่แม่แล้วหนีแม่แล้วหนี แม่พอใจลูก แม่ต้นกล้วยพ่อ โอ้ยต้นกล้วยนั้นหลายเที่ยวเด้ โอ้ยต้นกล้วยตายพอดีเลย ต้นกล้วยตายแล้ว สองรอบแล้วนะคะแม่ ดูค่ะ โอ้ยเนาะพ่อใจ ไปไหนก็ไปไม่ได้ไกลนะแม่ ห่วงน้อง ขัดก่อนขัดก่อน ขัดแล้วค่อยเล่นต่อ แล้วค่อยเล่นต่อ แล้วค่อยไปวิ่งต่อใช่ไหม โอ้ยเนาะเป็นบางอารมณ์นะคะแม่เล่นไหนๆก็ไปไม่ห่างน้องนะคะแม่ ก็วิ่งมาหาน้องเหมือนเดิมนะคะแม่ค่ะ ไปถอยไปวิ่งมาลูกไปเล่นไป เล่นก่อนนะ ไปแล้วพ่อไปเอ้ยพ่อเอ้ยไปแล้ว ระวังเด้อ
ถอยถอย
ไปแล้วไปแล้ว นู่นไปแล้วนะคะแม่โอ้ ไปไกลเลยพ่อนู่น โอ้ ล้มเลยล้มเลย อ้าวอ้าวโอ้ยต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้จะเหลือไหมเนาะ อี นี่รักขึ้นมาแล้ว โอ้ยรีบจำอย่างเร็วเลยค่ะแม่จำเอาจำเอาเลยนะแม่ค่ะโอ้ยเนาะ
น้องพอใจจะ ทำยังไง วิ่งเล่นยังไง ถอย
พี่พอใจของเรานะคะแม่
มา ถอย
วิ่งเล่นสนุกเลยนะคะแม่ค่ะ พอล้นปล่อยให้วิ่งเล่นนะคะ เนาะ
ไปขโมยอ้อยมาโอ้อย่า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 ถอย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 
ถอยกันลูกถอยก่อนกันนะ
ถอย ถอย
วิ่งเล่นตามสบายเลยนะคะ
ถอย ถอยเนี่ย ถอยไปหาน้องเลยไป ถอย
ขอเพิ่มพลังก่อนพี่พอใจบอกขอเพิ่มพลังก่อนพ่อ
ถอย ถอย ถอยไปหาน้องเลยไป
ขอเพิ่มพลังก่อนค่ะพ่อจ๋า
ถอย
พี่พอใจบอกเพิ่มพลังก่อนพ่อหนูขอเพิ่มพลังก่อนจ้า
ถอย วิ่งไปก็มาหาน้องตลอด